สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับที่ติดตามอัมพวันฟาร์ม บ้านพอเพียงครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการย้ายคลิปนะครับ จากช่องเนาะนะครับ PT Studio ครับเราบ่ได้ย้ายออกมาหรอกครับคลิปเก่าเขาเก่าไว้นั่นอยู่ครับ แต่ว่าคลิปต่อจากนี้ครับ เราก็จะพยายามลงในช่องบ้านฮักบ้าน ลงในช่องอัมพวันฟาร์มบ้านพอเพียงเนาะนะครับแล้วก็สิมี คุณแม่อัมพวันนะครับเพิ่นก็สิมาแบ่งปันความรู้ การทำเกษตรของเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้ำจิ้มกันครับ ตัวนี้ก็เป็นยุคน้ำมันแพงครับพี่น้องครับ หัวอาหารเกือบสอบละ500ครับ ขาดอยู่25 บาทก็เกือบกระสอบละ500ครับ ช่วงนี้ก็ กำไรอาจสิบ่หลายเด้อครับ แต่ว่าก็พออยู่ได้อยู่ครับเนาะ นะครับ ไก่เฮาก็ยังเหลือครบเหมือนเดิมครับ35ตัวครับ ถึงน้ำมันแพงไก่เฮา ก็ยังอยู่ได้ครับ ยังบ่ปล่อยออกไปไสครับพี่น้องครับ ไก่ก็ยังอยู่ในคอกคือเก่า เร็วๆนี้ครับอีก 2-3 มื้อนะครับก็สิมีการแบ่งปันความรู้เนาะนะครับ จากช่องเฮานี่แหละครับ เราก็จะพยายาม นำความรู้นะครับ ที่เฮาเฮ็ดมา 3-4 ปีนะครับ ในการเฮ็ด เศรษฐกิจพอเพียงเนาะนะครับ เพราะว่าสิเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงงัว เลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับ ที่เฮาก็สิมาแบ่งปันความรู้ให้พี่น้อง เนาะนะครับ ครับ สมมุติอยาก นะครับอยากได้ความรู้เนาะเรื่องไก่ดำภูพานหรือว่า ไก่ไข่นะครับ อันนี้เป็นไก่ไข่ นะครับมี35ตัวมื้อนี้เฮาเก็บไข่ไปเบิดแล้วครับ แต่เร็วๆนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับบ้าน อัมพวันฟาร์มบ้านพอเพียงไว้สก่อนเด้อครับ เดี๋ยวเราจะมีการแบ่งปันความรู้เนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ